สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงท้ายปีกันแล้วนะ ซึ่งก็แน่นอนครับว่า Steam เขาเนี่ยก็มีการจัดโปรพิเศษครับ ให้ส่วนลดเกมแท้กันเยอะแยะมากมายหลายเกมกันเลยนะ ใครที่กำลังอยากได้เกมดีๆครับ มีคุณภาพของแท้ไม่มีไวรัสเนี่ย ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยครับ ซึ่งในคลิปของเราครับก็ถือโอกาสรวบรวมเกมดังน่าเล่นที่ราคาลดลงมาเนี่ยไม่ถึง 300 บาทครับ มาให้พิจารณากันกว่า 25 เกมกันเลยนะ ต้องบอกว่ามีทั้งเกมภาพสวยๆระดับเทพๆครับ หรือเกมระบบดีๆ ราคาเบาๆเนี่ยชนิดที่ว่าซื้อไว้ก่อนเล่นทีหลังก็ยังได้เลย ส่วนจะมีเกมอะไรกันบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ กับเกม Bloons TD 6 เกมนี้ก็เป็นเกมแนวแบบ Tower Defense ผสมการวางกลยุทธ์นะครับ ที่มาในสไตล์แบบ Full 3D เต็มรูปแบบกันเลยนะ โดยในภาคที่ 6 นี้ครับ ก็จะมีแผนที่ให้เราเลือกเล่นกว่า 20 แผนที่ครับ มีหอคอยใหม่ๆให้ได้สร้างกัน แล้วก็อัปเกรดกันด้วยครับ ซึ่งใน Steam ตอนนี้ครับ ราคาก็ลดลงมาครับจาก 189 บาท เหลือเพียงแค่ 57 บาทเท่านั้นนะ เกมนี้ก็เรียกได้ว่าครับ เล่นกับเพื่อนยาวๆได้มันๆเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้ เกมต่อไป The Hunter Call of the Wild เกมแนว Shooting Action ครับ ที่จะพาเราเนี่ยสวมบทบาทเป็นนายพรานออกล่าสัตว์ในรูปแบบ Open World ครับ ภาพของตัวเกมนั้นมาพร้อมกับกราฟิกสวยงามนะ มีสัตว์ป่านานาชนิดให้ได้ออกล่ากันครับสำหรับตัวเกมนี้ก็ลดราคาเหลือเพียงแค่ 79 บาท จากราคา 289 บาท ก็สามารถสนุกกันได้แล้วนะ และตรงนี้ก็มีข่าวดีแถมนิดนึงครับ ถ้าใครอยากได้แบบฟรีๆ ไม่ต้องจ่ายสักบาทเนี่ย ตอนนี้ทาง Epic Game Store เนี่ยเขาก็แจกเกมนี้กันอยู่ฟรีๆนะครับ ใครสนใจสามารถไปกดรับกันได้เลยนะครับ เรามาดูกันต่อกับเกม Far Cry 3 สำหรับ Far Cry ภาค 3 นี้นะครับ ก็จะเป็นเกมแนวแบบ Open World FPS นะ ที่เราเนี่ยจะต้องติดอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งครับ ซึ่งก็เต็มไปด้วยเหล่าผู้ก่อการร้าย แล้วก็การผจญภัยผ่านเนื้อเรื่องต่างๆครับสำหรับในภาค 3 ถึงแม้ว่าจะเก่ามากแล้วนะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยยังเข้มข้นสุดๆ แล้วก็ภาพเนี่ยสวยมากๆเลย ตอนนี้ราคาเพียงแค่ 81 บาทเท่านั้นครับ จากราคาเต็มกว่า 500 เลยนะ ซึ่งก็ถือว่าลดมาเยอะมากๆครับ ใครที่อยากได้เกมแท้ตอนนี้ก็ต้องจัดให้ไวกันเลยครับ ถัดมาเป็นเกม Just Cause 3 เกมแนว Open World ครับ ที่จะมอบอิสระในการเล่นให้เราเนี่ยระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันแบบแหลกลานไปเลยครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมเขาเนี่ยก็จะมีภาคใหม่ออกมานะ ใครที่งบน้อยเนี่ยจัดภาคเก่าไปเล่นกันก่อนได้ครับ ราคาเต็มขายกันที่ 587 บาท และตอนนี้ราคาใน Steam เนี่ยก็ลดเหลือเพียงแค่ 89 บาทเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าราคาไม่ถึง100เนี่ยเราก็สามารถเล่นเกมแท้มีคุณภาพกันได้แล้วนะครับสมัยนี้ เกมต่อไป Terraria เกมแอคชั่น Open World Sandbox ชื่อดังครับ ที่เปรียบเสมือนเกม Minecraft ฉบับ 2 มิตินะ โดยตัวเกมเนี่ยจะมาพร้อมกับลูกเล่นมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบอาวุธที่มีให้เลือกใช้ครับ รวมไปถึงแผนที่ที่ซ่อนอะไรเอาไว้ให้เยอะมากๆ ตอนนี้ตัวเกมก็จัดราคาพิเศษครับอยู่ที่ 110 บาทเท่านั้นนะ จากราคาเต็มครับ 219 บาทก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมฮิตนะ ที่แม้จะไม่ได้ปล่อยอัปเดตเข้ามาแล้วครับ แต่ว่ายังมีคนมาเล่นกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับตัวเกมนี้ เรามาต่อกันที่เกม Frostpunk ครับ สำหรับตัวเกมนี้ก็ผสมผสานเกมแนวสร้างเมืองเข้าไว้กับแนวแบบ Survival เข้าไว้ด้วยกันนะ โดยตัวเกมเนี่ยเราจะต้องดูแลบ้านเมืองครับ ให้ผ่านฤดูหนาวอันยาวนานพวกนี้ไปให้ได้ครับ ทั้งต้องใช้ความคิดการเก็บเกี่ยวทรัพยากรต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวกหรือสิ่งก่อสร้างที่จำเป็นพวกนี้ให้ดีครับ ซึ่งตัวเกมก็ถือว่าน่าเล่นมากๆ แล้วก็ภาพสวยครับ ตัวเกมนี้ราคาเต็มขายกันที่ 379 บาทครับ แต่ถ้าหากว่าซื้อตอนนี้เนี่ยขายเพียงแค่ 114 บาทเท่านั้น เกมดีแบบนี้ไปจัดกันได้เลย เกมถัดมา The Sims 4 เกมจำลองการใช้ชีวิตสุดสมจริงครับ ที่จะมี detail และรายละเอียดยิบย่อยในการเล่นเสมือนจริงพอตัวเลยนะสำหรับตัวเกม The Sims นี้ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วล่ะสำหรับ The Sims ตอนนี้ครับจากราคาเต็ม 999 บาท ลดเหลือเพียง 120 บาทเท่านั้นนะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ลดหนักจริงๆครับ แต่ว่านี่เป็นแค่ภาคหลักเท่านั้นนะ ยังไม่รวมภาคเสริมอื่นๆครับ ซึ่งภาคเสริมของเขาก็มีลดราคาเช่นเดียวกัน หากใครที่สนใจครับ ตามไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ต่อกันด้วยเกม Overcooked 2 หากว่ามองเผินๆนะก็คงเห็นว่าเกมนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่เกมทำอาหารที่มีภาพกราฟิกน่ารักน่ารักแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้ก็คือเน้นความสมัครสมานสามัคคีครับหรือเอาจริงๆก็อาจจะตีกันบ้านแตกก็ได้นะเพราะว่าตัวเกมนั้นทำได้ทั้ง2อย่างครับซึ่งใครได้เคยเล่นเนี่ยต้องบอกว่าตัวเกมนี้สนุกมากๆครับยิ่ง co-op กันเพื่อนเนี่ยยิ่งสนุกมากๆเลยราคาเต็มขายกันอยู่ 490 บาทครับ ตอนนี้เหลือเพียง 123 บาทเท่านั้น สำหรับใครกำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อนเนี่ย เกมนี้โคตรจะแนะนำเลยล่ะครับ ต่อไปเป็นเกม City Skyline เกมสร้างเมืองสุดคลาสสิกครับ เชื่อมาในรูปชมทันสมัยนะครับสำหรับตัวเกมนี้ โดยภายในเกมเนี่ยเราจะได้บริหารจัดการปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญของเมืองให้เหมาะสมครับ ทั้งพวกระบบขนส่งบ้านช่องต่างๆ โรงงานหรือโรงเรียนอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งใน Steam ตอนนี้ครับก็ลดกันแบบจุกๆกันเลยนะ จากราคาเต็มครับ 559 เหลือเพียง 140 บาทเท่านั้นครับ เกมเมอร์ที่ชอบสายบริหารภาพสวยๆเกมนี้ผมแนะนำเลยให้คะแนนครับ 10 เต็ม 10 ไปเลย มากันที่เกม Fall Guys เกม Battle Royale กราฟิกสดใสน่ารักครับ ที่สามารถเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยก็จะมีด่านต่างๆ แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์กับผู้เล่นคนอื่นทั่วโลกได้ครับ โดยแต่ละด่านนั้นก็จะมีความ create สุดๆนะ ให้เราเนี่ยเล่นไปแล้วก็ฮาไปครับ รับประกันว่าเกมนี้เล่นกับเพื่อนยิ่งมันเป็นเท่าตัวเลย โดยตัวเกมตอนนี้ก็ราคาเหลือเพียง 145 บาทเท่านั้นเองครับ จากราคาเต็มกว่า 300 บาทนะ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าและก็น่าซื้อกันเลยจริงๆครับสำหรับตัวเกม Fall Guys เกมถัดมา Sniper Elite 4 อีกหนึ่งในเกม shooting ครับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการใช้ปืนไรเฟิลนะ ซึ่งสำหรับภาคที่ 4 นี้ครับยังคงยึดฉากหลังเป็นสงครามโลกครั้งที่ 2 นะ เพียงแค่ย้ายสมรภูมิรบไปที่อิตาลีเท่านั้นครับ เอาเป็นว่าสาวก Sniper ที่รอเกมนี้ลดราคาอยู่ครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าราคาโคตรดีเลยครับ เพียง 158 บาทเท่านั้นครับจากราคาเต็มกว่า 1,000 บาทเลยนะ เกมแท้ไม่มีไวรัสถือว่าน่าสนใจมากๆครับสำหรับเกม Sniper Elite 4 เกมต่อไป Jump Force เกมต่อสู้บู๊แอคชั่นทำ combo ไม่มีสะดุดครับสำหรับตัวเกมนี้ ซึ่งเขาเนี่ยก็จัดเต็มทั้งงานภาพกราฟิกต่างๆนะ แสงสีอลังการงานสร้างไปเลยครับ ยิ่งโมเดลตัวละครเนี่ยดู smooth แล้วก็สวยโคตรๆเลยนะ ตัวเกมเนี่ยขนตัวละครระดับ top ๆมาเพียบครับจากการ์ตูนดังที่สำคัญเนี่ยตัวเกมสามารถปรับใช้ภาษาไทยกันได้เลยนะ ตอนนี้ครับราคาเต็มขายกันที่ 1,590 บาทนะ แต่ว่าซื้อวันนี้ครับเขาไม่ขายราคานั้นนะเขาขายเพียงแค่ 159 บาทครับ ก็ถือว่าลดไปกว่า 90% เหมือนแจกฟรีกันเลยนะ คุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์แอคชั่นนะ แนะนำให้ลองเกมนี้กันเลย มาดูกันต่อกับเกม Farming Simulator 2019 เกม Farming Simulator เบอร์ต้นๆครับสำหรับเวอร์ชันนี้ ก็จะมาพร้อมกับการปรับปรุงกราฟิกใหม่ทั้งหมดเลยนะ รวมไปถึงยกระดับการทำฟาร์มให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งเราเนี่ยจะได้เล่นเป็นชาวนายุคใหม่นะครับ ใช้เครื่องจักรต่างๆในการเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ ราคาเต็มขายกันที่ 400 กว่าบาทครับ แต่ว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ 168 บาทเท่านั้น เอาเป็นว่างบไม่ถึง 200 เนี่ยก็สามารถเล่นเกมทำฟาร์มแบบฟินๆกันได้แล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้ ต่อไปเป็นเกม Stardew Valley อีกหนึ่งเกมทำฟาร์มครับ เรียกได้ว่าตัวเกมนี้เป็นเกมปลูกผักระดับตำนานเลยนะ ที่สร้างปรากฏการณ์ในวงการเกมเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งตัวเกมก็มีระบบการเล่นหลากหลายครับ ทั้งการทำฟาร์ม การจีบสาว หรือจะเป็นการต่อสู้กับ monster ครับ ตัวเกมนี้เรียกได้ว่ามีกันครบๆเลย รองรับการเล่นแบบ co-op กับเพื่อนก็ได้ครับ เล่นชิวๆคนเดียวก็ดีนะ หากใครที่กำลังเล็งเกมนี้อยู่ครับ ตอนนี้ราคาเหลือเพียงแค่ 189 บาทเท่านั้นครับ จากราคาเต็ม 315 บาท เกมนี้ครับบอกได้เลยว่าถ้าซื้อราคาเต็มเนี่ยก็ถือว่าโคตรคุ้มไปเลยล่ะครับ มาต่อกันด้วยเกม Tekken 7 อีกหนึ่งสุดยอดเกมต่อสู้ครับที่โด่งดังมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะ โดยตัวเกมนี้ครับภาพสวยมากๆเลยนะ ถ้าหากว่าได้เล่นของแท้เนี่ยโคตรมันกันเลยทีเดียว ซึ่งราคาเต็มขายก็อยู่ที่ 1,290 บาท แต่ถ้าหากว่าซื้อตอนนี้ครับเขาก็ลดลงมาถูกมากๆนะ เหลือเพียงแค่ 194 บาทเท่านั้น งานนี้ครับใครชอบเกมแบบต่อสู้ อยากวัดประลองฝีมือกับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยถึงโอกาสแล้วครับ ราคาไม่เกิน 200 ก็จัดกันได้ เรียกได้ว่าสุ่มกาชาเกมมือถือบางเกมเนี่ยยังมากกว่านี้เสียด้วยซ้ำนะครับ ถัดมาเป็นเกม The Witcher 3 Wild Hunt เกม Open World ขนาดแท้ครับ ที่ว่าด้วยพ่อมดผมขาวอย่างแกรอลนะครับ ซึ่งตัวเกมนี้นะก็ครบเครื่องครับ ทั้งความ erotic หรือจะเป็นการแบบ Open World แบบสุดๆ ตัวเกมนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันสำหรับเกม The Witcher นั้นก็เคยได้รับรางวัล Game of the Year มาด้วยนะ ทั้งงานภาพกราฟิก ระบบ gameplay ต่างๆ เกมของเขาเนี่ยทำออกมาได้ละเอียดสุดๆไปเลย ราคาเต็มขายก็อยู่ที่ 1,299 ครับ แต่ถ้าหากว่าซื้อตอนนี้ขายกันเพียงแค่ 208 บาทเท่านั้น ถือว่าพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับสำหรับตัวเกม The Witcher มาดูกันต่อกับเกม Forza Horizon 4 มาเอาใจคนที่รักการขับรถกันบ้างครับ กับเกมแข่งรถชื่อดังนะ ที่จะมาในรูปแบบ Open World ครับ ตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเขาก็จะออกไปที่ภาค 5 แล้วนะครับ แต่ใครที่งบน้อยเนี่ยภาค 4 ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ ภาพเนี่ยสวยไม่ได้เป็นรองกันเท่าไหร่เลย โดยตอนนี้ก็ขายกันอยู่ประมาณแค่ 231 บาทเท่านั้นนะครับ ขาซิ่งที่เน้นอินบรรยากาศข้างทางฟินแน่นอนครับ เกมนี้ต้องรีบไปจัดกันเลยนะครับ เกมต่อไป Green Hell เกมเอาชีวิตรอดในป่าอเมซอนครับ โดยตัวเกมนั้นก็จะมาแบบ Open World Survival Simulation ผสมกันนะครับ ที่จุดเด่นจะอยู่ที่งานภาพกราฟิกที่ทำออกมาได้สวยงามมากๆนะ ทั้งการดีไซน์พวกฉากและสภาพแวดล้อมต่างๆ ทำให้มีความรู้สึกเหมือนว่าเรานั้นเข้าไปติดอยู่ในป่าดิบชื้นกันจริงๆเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ต้องเอาชีวิตรอด มีดีทั้งงานภาพกราฟิก ระบบ gameplay ใครชอบแนวนี้ก็สามารถซื้อไปจัดกับเพื่อนๆกันได้แล้วนะครับ ราคาขายกันอยู่เพียงแค่ 240 บาทครับ รับประกันว่าซื้อมาแล้วเนี่ยเล่นกันยาวๆได้เลยครับสำหรับตัวเกมนี้ ต่อกันที่เกม Civilization 6 ซีรีส์เกม Turn Based Strategy ครับ ที่ตัวเกมนี้จะให้เราเป็นผู้นำประเทศต่างๆนะ เข้าถึงอารยธรรมของแต่ละประเทศครับสำหรับตัวเกมนี้นะ ราคาก็ลดกันแบบจุกๆไปเลยทีเดียวครับ จากราคาเต็ม 1,600 บาทครับ เหลือเพียงแค่ 240 บาทเท่านั้น งานนี้ครับ ใครที่เป็นสายบริหารชอบวางแผน หรือเป็นคนที่ชอบแนวนี้อยู่แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าห้ามพลาดครับ เพราะว่าตัวเกมนี้สุดจริงๆไปเลยครับ เกมถัดมา Raft เกม Survival ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์สุดเจ๋งนะ ให้เราเนี่ยลอยแพ craft ของแล้วก็เอาชีวิตรอดจากไอ้หลามจอมโฉดไปให้ได้ครับ ซึ่งความสนุกของเกมนี้เนี่ยเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะ ยิ่งมีเพื่อนเล่นด้วยเยอะๆเนี่ยตัวเกมนี้ก็ยิ่งมันครับ เพราะว่าทำให้ตัวเกมนั้นมีความสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แถมด้วยงานภาพกราฟิกสวยงามไม่ได้กินสเปคมากเท่าไหร่ด้วยนะ ตอนนี้ครับใครที่กำลังรอลดราคาอยู่เนี่ยราคาเขาขายเพียงแค่ 248 บาทครับจากราคาเต็ม 370 บาท หากใครที่ถูกใจนะ อยากได้แนวเอาชีวิตรอดเกมนี้สอยเอาไว้เลยครับ รับประกันว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เกมต่อไป Metal Gear Solid สำหรับตัวเกมนี้ก็เป็นการรวบรวมสุดยอดเกมลอบเร้นจากฝีมือของฮิเดโอะโคจิมะนะครับสำหรับตัวเกมนี้ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายแบบยิงๆเนี่ยห้ามพลาดเลยครับ เพราะว่าตัวเกมนั้นเขาเด่นทั้งระบบ gameplay เนื้อเรื่องแล้วก็งานภาพกันเลยนะ ราคาเต็มขายก็อยู่ที่ 1,050 บาทครับ แต่ว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่ 260 บาทเท่านั้นครับ เรามาต่อกันด้วยเกม Sea of Thieves เกมแนวโจรสลัดครับ ที่ตัวเกมเนี่ยจะเป็นการผจญภัยนะ พาเราก้าวไปสู่ในโลกแห่งท้องทะเลอันกว้างใหญ่ครับ ถึงแม้ว่าตัวเกมจะออกมาในแนวการ์ตูนการ์ตูนสักหน่อยนะ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดูดีใช้ได้ครับ น่าเล่นมากๆเลยนะ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมลดราคาอยู่เพียงแค่ 282 บาทครับ จากราคาเต็ม 469 บาท ใครที่ชอบเนี่ยตามไปลุยกันได้แล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้ ถัดมาเป็นเกม Horizon Zero Dawn เกม Action RPG ที่มาในธีมโลกอนาคตครับสำหรับ gameplay ของเกมนี้เนี่ยจะเป็นการผสมเกมหลายๆ แนวเอาไว้ในเกมเดียวกันครับ คือเอาข้อดีของเกมแต่ละอย่างเนี่ยมารวมกันนะ ทั้งแบบ Action Hunting RPG หรือจะเป็น Open World ครับ ซึ่งตัวเกมนี้ต้องบอกว่าสามารถผจญภัยทำ quest ได้นานมากๆเลย ส่วนงานภาพกราฟิกนั้นสวยงามขั้นเทพครับ และตอนนี้ลดราคาจาก 579 บาท เหลือเพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นครับ งานนี้คอเกม Action Open World เนี่ยถือว่าพลาดไม่ได้ไปเลยละครับ เกมต่อมา Planet Zoo เกมบริหารสวนสัตว์จำลองในฝันครับ ที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบที่สุดเลยก็ว่าได้นะ ตัวเกมเนี่ยเป็นซีรีส์ภาคต่อจาก Planet Coaster ครับ ซึ่งรูปแบบการสร้างพื้นที่ต่างๆ นั้นก็เรียกได้ว่าเหมือนกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานภาพกราฟิก แนวทางการเล่น การต่อเติมร้านค้าอะไรพวกนี้ครับ ตัวเกมนั้นทำออกมาได้ละเอียดสุดๆไปเลย ตอนนี้ตัวเกมก็ลดราคาจาก 975 บาท เหลือเพียงแค่ 293 บาทเท่านั้นครับ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่คนรักสัตว์หรือชอบสายบริหารเนี่ยพลาดไม่ได้อีกหนึ่งเกมเลยครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เราจะมาแนะนำกันในคลิปนี้ครับกับเกม Scum เกมเอาชีวิตรอดสุด hardcore ครับที่จะให้เราเนี่ยได้รับบทเป็นนักโทษบนเกาะแห่งหนึ่งนะที่ต้องหาทางเอาชีวิตรอดออกไปจากเกาะให้ได้ครับโดยตัวเกมนั้นจะมาพร้อมกับระบบที่ซับซ้อนราวกับว่ามีชีวิตจริงครับโดยตัวเกมนี้ก็ผสมเกมหลายแนวเอาไว้ด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Open World Survival นะรวมไปถึง Simulation ครับใครที่ชอบเกมที่มี detail เยอะแบบนี้นะรับประกันว่าตัวเกมนี้เอาไปเล่นกับเพื่อนๆเนี่ยสนุกแน่นอนครับราคาขายกันอยู่ที่500 บาทครับแต่ว่าตอนนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่302 บาทเท่านั้นครับก็อาจจะเกินงบ300มานิดนึงนะเอาเป็นว่าใครที่สนใจเนี่ยก็ตามไปจัดกันได้เลย ก็ครบทั้ง 25 เกมดังที่ลดราคาใน Steam กันแล้วนะครับซึ่งโปรโมชั่นนี้ก็จะสิ้นสุดกันราวๆวันที่ 1 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะยังไงก็รีบตัดสินใจลองพิจารณากันดูครับใครที่สนใจเกมไหนเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปครับยังไงฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆเวลาที่ช่องของเรานั้นอัปเดตคลิปนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าแหละสวัสดีครับ